สวัสดีจ้า นี่วันนี้เราก็พาพี่วัวกับพี่ควาย สองตัวนี้เลย ลองมาเดินมาแข่งกันเดินในทางวิบากด้านหน้านี่เห็นไหมเรามาดูกันว่าสองตัวนี้ ตัวไหนจะแข็งแรงกว่ากัน ไปดูกันเลย เริ่มจากปล่อยพี่วัวก่อนเลยนะ พี่วัวฟิตปังแล้วเรามาดูกันว่า ตัวไหนจะลุยทางวิบากได้บ้าง ไปเริ่ม อู้พี่วัวล้มไปแล้วไปช่วยพี่วัวกัน ไปช่วยพี่วัวกันขึ้นกันไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเลย ไม่ไหวกันเลยไม่ไหวกันเลยไหนอุ้ยพี่ควายลงสวยมากพี่ควายลงสวยมาก อาจจะต้องใช้แรงขึ้นไปหน่อย เรามาช่วยพี่วัวกันอีกรอบ ดูพี่วัวพี่ควายพี่วัวพี่ควายถึงนู่นแล้วพี่วัวเร็วว้า ไปไปไป อย่าแพ้อย่าแพ้ หลังจากที่ดูมาคือ อ้าว พี่วัวไปอีกแล้ว พี่ควายบอกพี่ควายไม่ไหวแล้ว ขอไปทางธรรมดาดีกว่า ไปทางธรรมดามันดีกว่าใช่ไหม อ้าวแต่พี่วัวไม่ยอมแพ้พี่วัวยังจะพยายามอุ้ย เรามาดูกันนะรอบสุดท้าย ใครจะแข็งแรงกว่ากัน ไหนไหนเราลองเดินดู ขึ้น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  โอ้เดินสูงมากเลยนะจริงๆ พี่วัวขึ้นไหวไหมเนี่ย เอ้ยพี่ควายขึ้นไหวไหมเนี่ย เดินสูงมาก พี่ควายบอกสูงเกินไปไม่ไหวแล้ว วันนี้ต้องไปแล้วพี่ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย